สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสงครามเกาหลีนะครับ ช่วงปี 1950 ถึง 1953เป็นความขัดแย้งสำคัญในยุคสงครามเย็นเลย แล้วก็ยังส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมุมมองมาก
ครับ เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งภาพรวมกว้างๆจากวิกิพีเดีย มุมมองของจีนเองจาก CRI ซึ่งเป็นสื่อของเขาเลย แล้วก็มีบทสรุปจากสถาบันพระปกเกล้าด้วย
ๆ ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับอนุสรณ์สถานที่ที่โซลจาก trip.com อันนี้ก็น่าสนใจทำให้เห็นภาพมากขึ้น
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันทำความเข้าใจว่ามันเริ่มยังไง เกิดอะไรขึ้น ใครเกี่ยวบ้าง แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไง ให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลย
ได้เลยค่ะ
งั้นเราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ คือย้อนไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบ เกาหลีเนี่ยตอนนั้นเพิ่งพ้นจากการเป็นอาณานิคมญี่ปุ่น ก็ถูกแบ่งครึ่ง
ค่ะ แบ่งกันที่เส้นขนานที่ 38 พอดีเลย ทางเหนือก็โซเวียตดูแล ทางใต้ก็สหรัฐอเมริกา
ตอนแรกเหมือนจะแค่ชั่วคราวใช่ไหมครับ แต่ไปไปมาๆมันไม่จบแค่นั้น
สองประเทศไปเลย
เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้
ค่ะ เกาหลีเหนือก็มีคิมอิลซุงที่โซเวียตหนุน ส่วนเกาหลีใต้ก็ซิงมันรีที่สหรัฐหนุน ทีนี้ปัญหาก็คือทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์เหนือคาบสมุทรเกาหลีทั้งหมดเลย
อ๋อ ต่างคนต่างก็บอกว่าตัวเองคือเกาหลีที่แท้จริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันก็เลยตึงเครียดมาตลอด
จนกระทั่งระเบิดออกมา วันที่ 25 มิถุนายน 1950 กองทัพเกาหลีเหนือข้ามเส้น 38 บุกใต้เลย ยึดโซลได้เร็วมากด้วย
แต่ทางเหนือเขาก็มีเหตุผลของเขานะคะ เขาอ้างว่าเป็นการตอบโต้ที่เกาหลีใต้รุกรานก่อน
ครับ แต่ในมุมมองของสหรัฐนี่ คือคอมมิวนิสต์กำลังขยายอิทธิพลชัดๆ เลย
ใช่ค่ะ สหรัฐก็เลยรีบผลักดันผ่าน UN เลย ให้ส่งกองกำลังเข้าไปช่วยเกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นกองกำลังผสมหลายชาตินะคะ มีไทยร่วมด้วย
แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ สหรัฐส่งกองเรือที่ 7 ไปช่องแคบไต้หวันด้วย อันนี้กระทบจีนโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ จีนมองว่านี่คือการแทรกแซงกิจการภายในแล้วก็เป็นภัยคุกคามที่เข้ามาประชิดตัวเลย
โอ้โห มันเกี่ยวโยงกันไม่หมดเลยนะครับ แล้วสถานการณ์ในสนามรบเป็นไงต่อครับ เกาหลีเหนือยึดโซลได้แล้ว
ตอนแรกกองทัพเกาหลีเหนือก็รุกคืบไปได้เรื่อยๆ ค่ะ เกือบจะยึดได้ทั้งคาบสมุทร แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยเนี่ยคือเดือนกันยายน 1950
การยกพลขึ้นบกที่อินชอน
ใช่เลยค่ะ เป็นปฏิบัติการที่เสี่ยงมาก แต่ว่าสำเร็จอย่างงดงามของกองกำลัง UN คือยกพลขึ้นบกที่อินชอน ซึ่งอยู่ใกล้โซลมาก มันเหมือนตลบหลังกองทัพเกาหลีเหนือเลย
ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุง
ใช่ค่ะทำให้กองทัพเหนือที่บุกไปลึกทางใต้เนี่ยเสียขบวนไปเลย UN ก็ยึดโซลคืนมาได้ แล้วก็รุกไล่ข้ามเส้น 38 ขึ้นไปทางเหนือต่อ
ข่าวนี้กลายเป็น UN บุกขึ้นไปบ้าง ทีนี้แหละที่จีนเข้ามาเกี่ยวเต็มตัว
ใช่ค่ะ พอทัพ UN รุกคืบไปเรื่อยๆ จนเกือบถึงแม่น้ำยาลู ซึ่งเป็นพรมแดนจีนกับเกาหลีเหนือเลย แล้วก็มีข่าวว่ามีการทิ้งระเบิดใกล้ๆชายแดนจีนอีก
จีนก็ต้องมองว่านี่มันประชิดตัวเกินไปแล้ว
แน่นอนค่ะ เขามองว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงโดยตรงเลย แล้วก็ประกอบกับทางเกาหลีเหนือก็ขอความช่วยเหลือมาด้วย จีนก็เลยตัดสินใจส่งกองทัพที่เขาเรียกว่ากองทัพอาสาสมัครประชาชน เข้ามาช่วยรบในเดือนตุลาคมปี 1950
อืม ตามข้อมูลจาก CRI เขาก็เน้นย้ำว่าเป็นการปกป้องผลประโยชน์ตัวเองนะ ถึงแม้ตอนนั้นจีนจะเพิ่งตั้งประเทศได้ไม่นาน เศรษฐกิจการทหารยังเทียบสหรัฐไม่ได้เลย
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมากค่ะ แต่เขาก็มองว่าจำเป็น
แล้วพอจีนเข้ามานี่สงครามเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนเลยค่ะ จากที่ UN กำลังรุกไล่กลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่ยืดเยื้อ ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ส่วนใหญ่ก็จะสู้กันหนักแถวๆเส้นขนาน 38 นั่นแหละค่ะ
กลายเป็นสงครามพร่ากำลัง
ใช่ค่ะ สู้กันไปเรื่อยๆ เสียหายหนักมากทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะเกาหลีเหนือ โดนทิ้งระเบิดทางอากาศหนักมาก เมืองใหญ่ๆ นี่แทบจะราบเป็นหน้ากลองเลย
ร้ายมากครับ แล้วมันจบลงได้ยังไงครับ สู้กันยืดเยื้อขนาดนี้
ไม่เลยคุยกันยากมาก ประเด็นหลักๆ ที่ติดขัดก็คือเรื่องการส่งตัวเชลยศึกคืน
ใช้เวลานานไหมครับ กว่าจะตกลงกันได้
นานค่ะ 2 ปีเต็มๆเลย สุดทางถึงได้มีการลงนามในข้อตกลงสงบศึกนะคะ ย้ำว่าแค่สงบศึกไม่ใช่สนธิสัญญาสันติภาพ ในวันที่ 27 กรกฎาคม 1953
แล้วก็มีการตั้งเขตปลอดทหารหรือ DMZ ขึ้นมาคั่นกลาง
ใช่ค่ะ ก็คือบริเวณเส้นขนานที่ 38 เดิมนั่นแหละค่ะ
สรุปแล้วผลของสงครามเนี่ยมันมหาศาลจริง ๆ คนเสียชีวิตเป็นล้าน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนอีกต่างหาก
ค่ะ ความเสียหายทางวัตถุก็ต้องพูดถึงเลย โดยเฉพาะในเกาหลีเหนือ
ซึ่งอนุสรณ์สถานสงครามเกาหลีที่โซลที่ข้อมูลจาก trip.com พูดถึง ก็น่าจะเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความสูญเสีย และความโหดร้ายตรงนี้ได้ดีเลยนะครับ ไม่แปลกที่บางทีเขาเรียกว่า สงครามที่ถูกลืม โดยเฉพาะในโลกตะวันตก
ใช่ค่ะ เพราะความสนใจอาจจะไปอยู่ที่สงครามอื่นมากกว่า แต่สำหรับเกาหลีนี่คือบาดแผลใหญ่ที่ไม่เคยหาย และที่สำคัญคือจนถึงทุกวันนี้เกาหลีก็ยังแบ่งเป็นสองประเทศอยู่
ไม่มีสนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องค่ะ ในทางเทคนิคแล้วสงครามยังไม่จบด้วยซ้ำ เขต DMZ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ตึงเครียดมากๆ แห่งหนึ่งของโลกอยู่เลย
โอ้นี่ผ่านมา 70 กว่าปีแล้วนะครับ แต่สถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีก็ยังอยู่ในสภาวะที่
เรียกว่าไม่สงบ แต่ก็ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบมันค้างคาอยู่แบบนั้น
นั่นสิคะ มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า จริง ๆ แล้วอุปสรรคที่แท้จริงมันคืออะไร ทำไมถึงยังไม่มีสันติภาพถาวรสักที แล้วบทเรียนจากความขัดแย้งที่เหมือนถูกแช่แข็งไว้นานขนาดนี้ มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์โลกปัจจุบันได้บ้างไหม
คอมเมนต์พี่เขาถามมาเนาะว่า UN คืออะไรนะคะ มันเป็น point นะคะ อย่างเช่นโจทย์นี้เนาะ โจทย์ 185 เนาะ นี่นะคะ ข้อนี้เนาะ มันเป็นข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี เขาก็จะถามเนี่ย อย่างเช่น 한국 최초 UN 사무소장 누구입니까 ใครคือเลขาธิการสหประชาชาติคนแรกของเกาหลี พันกิมุน นี่นะคะ point ของมันก็คือเราต้องจับ UN ให้ได้ คนเกาหลี เหมือนกรรมการคนเกาหลีเขาจะพูดเนาะ พูดโจทย์เราก็ต้องจับว่า UN UN 누구입니까 พันกิมุน입니다 นี่นะ อันนี้ก็เป็นแปลไทยให้นะคะ จากหนังสือเนาะ หนังสือแนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี 300 ข้อหมิวก็มาแปลไทยให้นะคะ ก็คือหมิวจะสีแดงๆก็คือ highlight point เนาะ เนี่ยหมิวก็จะทำแยกให้ก็คือ คนหนึ่งหรือระบบการเมืองอะไรประมาณนี้หมิวจะเพราะว่าหมิวก็อยากรู้ไงค่ะว่าแปลเป็นไทยมันหมายถึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในหนังสือมันเป็นภาษาเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวหมิวจะมาทำคลิปให้นะคะว่าหมวดสาธารณรัฐเกาหลีแบบว่ามันเจอข้อไหนบ่อยๆเนาะ เพราะว่าหมิวก็ทำข้อสอบมาหลายเขตแล้วมันก็มีเจอบ่อยๆ เจอบ่อยๆอยู่นะคะ มันก็มีข้อที่เจอบ่อยๆ อย่างเช่นอ่ะกุมูชงรีกุมูชงรีมันก็จะมี2โจทย์เนาะที่แบบว่าเจอบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวหมิวจะเอามาให้ดูอีกรอบ แล้วก็
นั้น ถ้าจะเอาข้อสอบเขตนั้นๆ โดยเฉพาะไม่เอาอย่างอื่นก็15,000ส่งให้ฟรีค่ะ ข้อสอบเขตนั้นๆนะคะ ก็อยู่ประมาณ 5 เดือนย้อนหลัง 6 เดือนย้อนหลัง 7 เดือนย้อนหลังค่ะ แล้วแต่เขตเนาะเดี๋ยวมิวก็จะหาให้ได้เยอะมากที่สุดค่ะ ก็ไปซ้อมนะคะ ถ้าเอาเฉพาะข้อสอบจริงเขตนั้นๆ15,000ส่งให้ฟรีค่ะ จะมีค่าปริ้น5,000 ค่าส่ง 5,000 แล้วก็ค่าเสียเวลา 5,000 บาทค่ะ ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้15,000ส่งให้ฟรีนะคะ